กำลังขนของอยู่ไปวาง แต่ว่าเจ้าของร้านเขาดีเนาะทั้งผัวทั้งมาช่วยขน พี่เขาบอกช่วยกันช่วยกัน อ้าวอีหนูจะถือกล้องเหรอคะ อืมคงเนี่ยอ่ะจะแย่งถือจะแย่งถืออีหนูจะแย่งถือ อืมอีหนูจะแย่งถือ อืมพี่เจ้าของร้านเขาใจดีมากเลยเขาช่วยขนด้วยอะตอนแรก น้ำตกส้มตำ ผัก ข้าวเหนียว ที่รัก เอาเอาช้อนด้วยใช่ไหม
ไม่ไม่ถ้าเกิดซ่อมได้แล้วไม่ต้องแล้ว
อืม
อืม
เป็นไง แซ่บนะเธอเอาข้าวเหนียวให้มันหยิบกินเล่นเลยมันชอบ
ใช่ไหม
น้ำตก
อะไร
พ่อมึงบอกอร่อย
เหลือบักทูละ
ซื้อฝากทวด มารับพี่ไทยแตงไทยมาแตงไทยอยู่ไหนอะ
กำลังเอากระเป๋า
ครึ่งพ่อกับแม่เลยมารับก่อนเลยนี่แม่ซื้อทุเรียนไปฝากทวดด้วยเนี่ย เนี่ยวันนี้พ่อไปลงของร้านลูกค้ามาเนี่ย ทวดเขาอยากกินทุเรียนก็เลยซื้อฝากเนี่ย
บาย
บ๊ายบาย
ไป
เบ
ไป
บายนะบายนะ